เลย
และวันนี้วันนี้เราอยู่ในช่อง วันนี้เราอยู่ในช่องลียี Channel
ลียิน Channel หรือคิตตี้ลียิน
เราจะมีสองคลิปกันนะคะนั่นก็คือลียี
อ๋อ
Channel แล้วก็คิตตี้ลียีนะคะคิตตี้ลียินคือเกี่ยวกับของน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่ว่าช่องลียิน Channel จะเป็นการสอนทำอะไรมากมายนะคะ
อ๋อ มีสองช่องเหรอของน้องนะ มีคิตตี้ลียินกับลียิน Channel
อันนี้คือเรื่องรีวิว Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการวิธีการทำรถของเล่น
รถของเล่น
จาก จากอะไร
จากกระดาษกับกล่องแล้วก็สี แล้วก็ลังกระดาษเทป แล้วก็ฝาขวดแล้วก็ฝาสี เอ้ยนี่ฝาขวดน้ำเนี่ยฝา
อือฮึ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
แล้วเอาฝามาจากนั้นมาติด
ครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างล่ะ
อันนี้คือผลงานนี่ผลงานน้อง นั่งลงก็ได้ลูก
นี่ครับผลงานอีกสองงานนี่เรือเรือดับเพลิงเรือดับเพลิง อีกสองอันที่ไปทำมาเนี่ย อันนี้อันที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยอันนี้เรียกพ่อๆเลย
อันนี้คือ
เล็กกลางใหญ่
อ๋อ แล้วรถคันนี้นี่ทำกับพ่อใช่ไหมเนี่ยรถคันนี้
อันนี้ทำอันนี้ทำ
รถ TOA
อันนี้ทำกับพ่อนี่นะครับ
ครับ
TOA เก่า
<laughs>
อันนี้เป็นรถดับเพลิงน้อย
โอเค
ทำเอง อันนี้ก็ อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะ แต่อันนี้ให้เพื่อนทำให้
เพื่อนไหนล่ะ
แม่ทำให้
แม่สิไม่ใช่เพื่อน
แม่ทำกับพี่
โอเค
อืมแล้วแล้วเราจะมาดูอุปกรณ์การทำชิ้นแรกก่อนเลย อย่างเช่นอันนี้ อันดับแรกนั่นก็คือกระดาษ สีเทียนปากกาเมจิกสีฟ้า กาว อืมกล่อง แค่นี้เราก็สามารถสร้างเป็นแบบนี้ได้แล้ว มาดูกัน นี่เอากระดาษมาแปะ เอากระดาษมาแปะ เอากระดาษมาแปะ เอากระดาษมาแปะเทปด้วย เอากระดาษมาแปะ พอเอากระดาษมาแปะรอบๆ แล้วก็เอามาติดลงข้างล่าง เป็นฐานของเรือส่วนข้างๆก็วาดรูปตามแล้วก็ระบายสีด้วยสีเทียน ตรงนี้ไม่ต้องระบายเพราะมันเหมือนรถพยาบาลแต่ตรงนี้ก็จะวาดเป็นสัญลักษณ์อยู่หน้าบ้านนี่แหละแล้วก็มีคนขับรถ แล้วเราก็จบกันในอันนี้ เสร็จแล้วอันแรก วิธีการทำอันที่สองคือ นี่นั่นเอง อันดับแรก อืมกระดาษ กระดาษ กล่องปากกาเมจิกเหมือนเดิม ยาง เทป สี นี่ไง
ครับ
คนอยู่ตันหัว สีแล้วก็นี่ สีแล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรวะ
ฮะกระดาษลังลูก
นี่
ไหนล่ะ ก็นั่นแหละ
สีอะ
สีน้ำ
สีน้ำลกด้วย แค่นี้เราก็สามารถทำเรามาดูวิธีกันห่อกระดาษแล้วก็ตัดมันเป็นแบบนี้แล้วก็มาต่อให้มันเท่าเท่ากันเป็นฐานของอันนี้ แล้วก็ใช้กาวตาช้าง
อืม
ตาตาช้างมาติดแล้วกาวธรรมดากันเนี่ยแล้วก็ปากกาเมจิกมาเขียนยี่ห้อกาว แล้วก็ทะเบียน
ทำไมต้องเป็นยี่ห้อกาวอะครับ
ทะเบียนข้างหลัง
ทะเบียนอะไรนั่นน่ะ ทะเบียนรถอะไร
ทะเบียนกอไก่กอกา
<laughs> ทะเบียนกอไก่สระอาใช่ไหม
กอไก่กอไก่กอไก่หนึ่งสาม
โอเค
กอไก่กอไก่หนึ่งสาม
โอเค อ่าเรารีวิวคันต่อไปเลยครับ
ปก
เพราะว่าคลิปเรามันจะยาวเกินไปแล้ว
หนึ่ง
คันสุดท้ายเลย
แล้วก็กระดาษมาแปะแล้วก็ระบายสีจบ
ครับอ่ะคันสุดท้ายนี่ทำกับใคร
นี่อันใหญ่สุดเลยนี่อุปกรณ์นั่นก็คือเหมือนเดิม
นี่ทำกับใคร อันนี้ทำกับใคร นี่ทำกับแม่จอย
อันนี้ทำกับแม่ แต่อันนี้มีอย่างอย่างก็คือมีคน มีสีน้ำเยอะ มีไม้จิ้มฟัน
ครับ
มีกล่อง มีเทปสี
ที่สำคัญล้อหมุนได้ด้วยใช่ไหม
ที่สำคัญล้อแล้วก็กาวตาช้าง
ครับ
ทั้งหมดนี่กาวนาฬิกาแบบนี้นะทั้งหมดนี่กาวแบบนี้นะอันนี้ใช้กาวตาช้างกันเดียวเลยล้อเนี่ยล้อเนี่ยหลุดตลอด
อืม ไม่ใช่กาวตาช้างอันนี้มันกาวลาเทค
หลุดตลอดเลย
เพราะว่า
หลุดตลอดทุกปี ไม่ใช่กาวแบบนี้
แล้วหม้ออะไรอยู่ข้างหลังนะนะหม้ออะไรนะ
แม่เก็บแล้วลูกแม่เก็บ
ฮะ
หม้ออะไรอยู่ข้างหลังน้อง
หม้อไหน
นี่ไงหม้อใหญ่ๆนะ ข้างหลังนั่นน่ะ
ฮะ
นู่นน่ะ
นี่เหรอ
นู่นหม้อใหญ่นู่นน่ะ ข้างหลังนู่น หันไปอีกทางนึงนู่น
มันดู
หม้อน้ำซุป <laughs> โอเค
อันนี้เป็น ล้อแล้วก็เทปแต่ อันนี้ก็มีต้องใช้ปากกาเมจิก แต่เพิ่มมาอย่างหนึงคือ ฝาสีน้ำ
โอเค
เป็นไฟด้านหน้าแล้วก็ทะเบียน ตัวอะไรบ้าง
เวียนอะไร ตัวอะไรล่ะ ตัว L
L แล้วก็
E
E E L E E L E E สองห้า
double E
โอ
เกิดปีที่สองห้า
โอเค
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องลีชแนลว้าว
โอเค จะให้ทำยังไงบ้าง
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเจอกันตอนหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใต้คลิปได้เลยนะคะ
โอเคครับ
เจอกันก่อนนะคะ
ครับ โอ้โห สุดยอด